อีโคคาร์ที่เรียกได้ว่าออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานครบสุดๆแล้วนะครับ อย่างเจ้า Toyota Yaris 1.2 Sport นะฮะโฉมปี 2020 พี่ๆแล้วได้สีเทาดำนะครับ สวยแบบนี้เลยนะฮะไมล์น้อยนะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดง ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ครบตรงตามตำรานะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจ Yaris อยู่ 5 ประตูนะครับผมอีโคคาร์ผ่อนสบายๆนะฮะติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมในคลิปเต็มรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตามผมมาดูกันเลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะกับเซลล์หนวดทอโต้นะฮะหรือว่าเซลล์ฟิล์มนั่นเองนะครับวันนี้นะฮะผมขออนุญาตพามารับชมอีโคคาร์ผ่อนสบาย ผ่อนถูก แล้วก็บอกได้เลยว่าฟังก์ชันออปชันการใช้งานเนี่ยครบคุ้มไปเลยนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะฮะ Toyota Yaris นะครับ 1.2 รุ่นสปอร์ตนะฮะโฉมปี 2020 แล้วได้สีเทาดำแบบนี้ด้วยนะครับหาค่อนข้างที่จะยากที่สำคัญเลยนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ 86,000 โล นี่มาเปิดคลิปด้วยก็โอ้โหสุดเซอร์ไพรส์แล้ว และที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับสภาพการใช้งานเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยการชนการเฉี่ยวการบุบใดๆทั้งสิ้นนะฮะป้ายทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะไม่ต้องเป็นกังวลนะครับวันนี้นะฮะผมจะพามาแกะลึกโครงสร้างนะครับหรือว่าตัวออปชันฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนพี่ๆท่านไหนที่หา Yaris hatchback 5 ประตูไว้ใช้อยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วตอบโจทย์สุดๆด้วยนะครับสวยมากจริงๆนะฮะดูผิวพรรณด้านหน้าตัวรถก่อนพี่ๆนะนี่ไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนเลยเดี๋ยวสปาขัดสีให้รอบหนึ่งด้วยก่อนออกจากที่ทอโต้ไปนะครับนี่ไฟหน้านี่ครับผมเป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะฮะไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ Daytime Running Light นะฮะไฟส่องสว่างในตอนกลางวันเขามีมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้กระจังด้านหน้านะครับเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยกันชนด้านหน้าเป็นสีดำนะฮะตัดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะฮะสวยมากแล้วดูฝากระโปรงพี่ๆนะครับรถแท้รถเดิมฝาเดิมเนี่ยต้องสวยแบบนี้เลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยม หรือว่าตัวเรื่องของตัวสีเองเนี่ยนะฮะ ต้องสวยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสันเหลี่ยมต้องนูนแบบนี้ชัดแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับอันนี้การันตีได้เลยนะฮะรถคันนี้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะฮะ ทำสีมาแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจอยู่นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,600 บาทตลอดอายุสัญญาสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะฮะ 1.2 Sport Hatchback 5 ประตูโฉมปี 20 นะฮะพี่ได้รถปีใหม่ไปขับและที่สำคัญเลยสีสวยด้วยนะครับสีเทาดำค่อนข้างหายากนะฮะเลขไมล์น้อยต่างหาก 86,000 โลนะครับพี่ๆนะรีบเลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยนะฮะติดต่อมาหาผมได้เลย 064 นะครับ 064-843-6587 เนี่ยฮะผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ให้ด้านล่างมุมขวามือนะครับแล้วก็พี่ๆก็สามารถโทรสอบถามได้เลยหรือว่า add ไลน์มาสอบถามผมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมอยากดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะฮะแต่วันนี้นะครับผมพารีวิวแบบละเอียดนะฮะเจาะลึกเลยสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่อยากจะได้รถนะฮะที่สวยๆแบบนี้นะครับผมก็มีให้นะฮะมีบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนของ ประเทศไทยก็ตามนะครับผมส่งให้ได้หมดแล้วก็มีบริการเนี่ยไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นเนี่ย 2.79 นี่คือ rate ดอกเบี้ยขั้นต่ำสุดนะฮะแล้วก็ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะฮะผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 6,000 พี่ๆสภาพนี้เราได้รถปีใหม่แบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับนี่ตัวล้อตัวอะไรต่างๆนะฮะไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนมาแต่อย่างใดรอยถลอกไม่มีให้เห็นแน่นอนแม็กอัลลอย two-tone ปัดหน้าขอบ 15 นะครับยางเดิมปี 2022 อันนี้ยางเปลี่ยนมาแล้วนะ SP Sport นะครับของ Dunlop ปี 2022 นะฮะเนื้อยางก็ยังนิ่มอยู่นะครับแล้วตัวโช้คอัพนะฮะผมนี่ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะฮะตัวซุ้มโช้คต่างๆนะครับผมไม่มีตำหนิริ้วรอยแต่อย่างใดนะฮะกระจกนะครับผมมีติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะฮะหรือว่าเป็นตัวกระจกหูช้างนะครับเปิดปรับพับไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้อีกต่างหากนะฮะสำหรับคันนี้ด้านข้างตัวรถเนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมหรือว่าสันเหลี่ยมมุมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคมสวยละนะฮะมาพร้อมกับมือเปิดประตูนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะกันทรงกันสาดเนี่ยติดมาให้พร้อมนะครับ คันนี้นะครับมีสัญลักษณ์ Toyota Auto Alarm ด้วยคือสัญญาณการขโมยนั่นเองนะฮะแล้วเรามาดูกันนะครับระหว่างภายในนะครับแผงประตูภายในนะครับเขาก็จะบุหนังมาแบบนี้นะฮะที่วางแขนพักศอกนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของในเรื่องของเดินด้ายนะครับเดินด้ายเนี่ยเขาใช้เป็นด้ายสีน้ำเงินนะครับ stitching สีน้ำเงินแบบนี้ตัดกับสีดำค่อนข้างสวยนะครับพี่ๆนะแผงประตูนะครับเรามาดูโครงสร้างก่อนเวลา ผมจะรีวิวนะฮะผมจะบอกก่อนเลยว่าดูรถมือสองนะครับให้ดูเรื่องโครงสร้างเป็นหลักนะฮะเวลาเราจะซื้อรถดูเรื่องโครงสร้างดูเรื่องของห้องเครื่องเป็นอันดับที่2นะครับแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานสภาพตัวรถภายในนะครับเราไล่เรียงกันมาเลยคลิปนี้ผมแจ้งแบบละเอียดนะครับพาดูทั้งโครงสร้างพาดูทั้งห้องเครื่องพาดูทั้งภายในออปชั่นผมจะอธิบายหมดนะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะฮะติดต่อผมได้เลยนะฮะเบอร์โทรด้านล่างนะครับนี่รีวิวแบบละเอียดนะฮะเหมือนดุจญาติมิตรเลยนะฮะผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยน็อตซอกประตูเสา A นะครับเราควรจะดูนะว่าน็อตพวกนี้นะฮะมีการถอดมีการขันมาไหมนะครับน็อตยึดประตูนะฮะเสา A สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆแล้วก็บันไดพื้นเนี่ยนะครับเขาติดสติกเกอร์กันรอยมานะฮะนี่มีลายนี้ด้วยนะฮะตัวสีเหลืองๆนะฮะใครรู้ก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะครับว่าตัวอะไรนะครับผมนี่เป็นลาย Kevlar สติกเกอร์เป็นลาย Kevlar นะอย่างดีกันรอยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ น็อตเสา B นะครับน็อตเสา B เนี่ยต้องไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับน็อตยึดประตูฝาท้ายด้านหลังเนี่ยนะฮะเบอร์ 11 ชัดเจนไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับแล้วก็ แผ่นเพจอันนี้ก็สำคัญนะครับพี่ๆนะสำหรับแผ่นเพจ label เลขเฟรมเลขเครื่องนะครับต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะครับคันนี้นะครับผลิตเดือน October นะครับสิงหาคมปี 2020 นะฮะอันนี้คือตรงตามรุ่นตรงตามที่จดเลยนะครับแล้วก็จดใช้งานปี 2020 เลยนะฮะไม่ใช่รถค้างสต็อกแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ ขอแขวนเกี่ยวยึดหรือว่า ขออภัย <laughs> กลอนประตูนะครับผมนี่แน่นๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็น็อตด้านบนเนี่ยเสา B เนี่ยเขาจะมี ทั้งหมด 8 ตัวด้านบน 4 ตัวด้านล่างอีก 4 ตัวนะครับตัวนี้เราดูทุกตัวนะฮะว่าน็อตเนี่ยมีรอยถอดรอยขันมาบ้างไหมนะครับถ้ามีรอยถอดรอยขันเนี่ยผมสันนิษฐานได้เลยไว้ก่อนเลยว่ารถมีการเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งสันนิษฐานนะเวลาดูรถสิ่งแรกนะครับสิ่งที่2นะฮะโครงสร้างนะให้ดูเรื่องของนะครับ spot เม็ดอาร์คพวกนี้นะฮะ ต้องกลมสวยนะครับแล้วก็เป็นเม็ดเหมือนกันนะฮะหลายคนหลายท่านนะครับมองว่า spot เม็ดอาร์คนี่ก็กลมสวยนะแล้วก็จะดูยังไงว่าเขาทำเดี๋ยวนี้เขามีทำ spot เม็ดอาร์คเอาตะกงตะเกียบจิ้มนะครับ ให้เราสังเกตนะครับขอบตรง spot เม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้นะฮะ ขอบตรงเนี้ยจะมนๆแต่ถ้าเป็นตะเกียบจิ้มเนี่ยนะฮะจะมีร่องรอย เอามือลูบไปเนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยจะถ้าเป็นตะเกียบนะจะบาดมือแต่ว่าถ้าเป็น spot เม็ดอาร์คเดิมเนี่ยมือลูบไปเนี่ยจะเนียนเลยนะฮะสีจะเนียนเลยนะฮะอันนี้คือข้อสังเกตนะครับนี่เวลาดูเม็ด spot นะฮะเม็ด spot เม็ดอาร์คต้องเหมือนกันหมดนะครับเวลาดูรถมือสองนะฮะดูเม็ด spot เม็ดอาร์คเนี่ยเป็นหลักนะฮะหลายคนก็ ดูไม่เป็นนะฮะบางทีนะฮะเขาใช้ตะเกียบจิ้มมานะครับแบบพวกยอดวิทยายุทธเขาใช้มานะฮะบางคนดูไม่เป็นเนี่ยโดนเลยนะเสร็จเลยนะครับรถชนมามีปัญหามานะฮะนำมาขายต่อกันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะฮะที่ผมแชร์ให้ฟังนะฮะหลายคนหลายท่านเจอนะครับสำหรับเต็นท์ที่อื่นนะฮะแต่ไม่ใช่ที่ทอโต้แน่นอนผมบอกได้เลยว่าที่ทอโต้เนี่ยคัดรถเฉพาะรถเกรด A มาเท่านั้นนะครับไม่มีสภาพเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้ผมการันตีให้นะครับอ่ะแล้วดูภายในกันต่อนะฮะภายในเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะฮะสำหรับด้านหน้านี่เบาะหนังเป็นทรงสปอร์ตนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมสวยๆปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของโครงสร้างกันก่อนนะครับไล่เรียงกันก่อนรายละเอียดตัวรถนะฮะนี่แผงประตูเราดูทุกอย่างนะครับ ยางรองนะฮะฝาประตูนะครับพวกพลาสติกนะฮะวัสดุแบบ hard พวกนี้นะฮะต้องไม่มีรอยบุบรอยใช้งานหนักหรือว่าตัวล็อกเด็กเองเนี่ยต้องใช้งานได้นะฮะกันเด็กเปิดประตูแบบนี้นะครับก็มีให้ด้วย นะฮะแล้วก็ตัวนะครับโครงสร้างพวกนี้นะครับเราไล่เรียงกันดูหมดเลยสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยพวกนี้เราไล่เรียงกันมานะครับ สปอตเป็นอาร์คนะครับด้านหลังนะฮะแล้วก็รอยคีบ robot นะครับอันนี้คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเรื่องของรอยคีบ robot เนี่ยผมจะแจ้งให้ฟังอย่างนี้นะฮะรอยคีบ robot นะครับจะเป็นรอยที่หุ่นยนต์ของทางโรงงานนะฮะนำโครงสร้างตัวรถคันนี้นะครับไปจุ่มสีมันจะเป็นรอยหนีบแบบนี้นะฮะเนี่ยมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับแล้วก็เอาไปจุ่มสีสองข้างซ้ายขวานะครับสำหรับ Yaris หรือว่าไม่เป็นตระกูลโตโยต้าเนี่ยจะมีหมดนะครับสังเกตตัวนี้เลยนะฮะถ้ารถทำสีมารอยเนี้ยจะหายไปรอยคีบ robot เนี่ยจะหายไปพี่ๆสังเกตดูนะสองข้างซ้ายขวาด้านหลังต้องมีเหมือนกันถ้าไม่มีเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ทำสีมาแน่นอนนะฮะนี่ประมาณนี้เลยแล้วเบาะด้านหลังนะครับผมเรามาดูภายในกันต่อนะครับสำหรับ Yaris นะฮะ 1.2 Sport ปี 20 เนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยภายในอะไรต่างๆนะครับผมได้เป็นสีดำหมดแล้วนะฮะใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมผมบอกได้เลยว่า Yaris เนี่ยตอบโจทย์นะครับพี่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงก็มีคาร์ซีทรับรองให้นะครับสามารถติดตั้งกับเบาะได้เลยนะฮะนี่สวยๆแบบนี้แล้วที่สำคัญเลยคือ Yaris เนี่ยนะฮะข้อดีของเขานะครับ พับเบาะได้นะฮะเบาะด้านหลังเนี่ยพับปรับพับได้นะฮะเพิ่มนะฮะช่องการเก็บของนะครับบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ Yaris นะนี่รอยต่อตัวรถนะครับโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยต้องตรงกันแล้วก็แนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ สีบางๆนะฮะพี่ๆนะ ตัวเบรกนะครับด้านหลังหรือว่าล้อด้านหลังไม่มีรอยแต่อย่างใดนะฮะโช้คอัพใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวไฟตัวอุปกรณ์พวกสิ้นเปลืองเสื่อมสภาพอย่างเช่นนะฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าตัวจะเป็นในส่วนของหัวเทียนนะฮะผ้าเบรกนะครับอันนี้ผมเช็คให้ดูแลให้ก่อนปล่อยอยู่แล้วนะครับพี่ๆขับรถออกไปจากบริษัทผมนะฮะทอโต้นะเติมน้ำมันขับหล่ออย่างเดียวนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับสบายใจได้เลยนะฮะไฟท้ายนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะฮะได้เป็นหลอดไฟฮาโลเจนดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับแล้วก็ค่าอะไหล่ maintenance เนี่ยถูกด้วยนะฮะบอกได้เลยว่าใครที่ชอบประหยัดน้ำมันนะครับชอบความประหยัดเนี่ย Yaris เนี่ยตอบโจทย์ผมบอกเลยนะฮะเป็นรถขนาดเล็กถอยเข้าถอยออกเข้าซองง่ายนะครับนี่สวยมากๆนะฮะ ไล่ฟงไล่ฝ้านะครับด้านหลังนะฮะหรือเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนกล้องถอยเองก็มีให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านท้ายนะครับพื้นที่การเก็บของเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเยอะมากแล้วก็มีที่ รองนะครับแถว2เนี่ยเอาออกได้นะถอดออกได้ถ้าพี่ไม่ใช้นะครับ แผ่นผ้าสักหลาดเนี่ยมีมาให้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดปะชุดซ่อมนะสำหรับปี 20 แต่ว่านะฮะอันนี้เดี๋ยวผมติดตั้งแถมไปให้ด้วยอันนี้จะเป็นชุดปะชุดซ่อมนะฮะยางอะไหล่แม่แรงปี 2020 เนี่ยจะไม่มีแล้วสำหรับยาริสนะครับไม่รู้โตโยต้าเขางกอะไรนะฮะแต่ยางอะไหล่ไม่ได้ให้มาแล้วนะครับให้มาเป็นชุดปะชุดซ่อมแทนนะครับเรามาดูการโครงสร้างนะฮะรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยเลยนะก็ตัวนี้นะฮะ น็อต ยึดต่างๆทุกอย่างนะครับผม สวยมากนะฮะไม่มีรอยถอดรอยขันเลยอย่างที่สังเกตกันนะครับ เหมือนกันเลยเรามองนะฮะน็อตต้องไม่มีรอยถอดรอยขันแล้วก็ไฟนะครับถ้าไฟเดิมแท้เนี่ยเขาใช้เป็นของไทยโคยโตะนะถ้าโตโยต้านะ มันจะเป็นตาปั๊มตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่าไทยโคยโตะโชคอัพนะฮะเดิมแท้เลยนะฮะแบบนี้เลย ประมาณนี้สำหรับด้านท้ายพื้นที่การเก็บของการใช้งานเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายาริสทำได้ดีท่อเดิมอะไหล่ part เดิมหมดถ้าพี่ต้องการรถเดิมๆรถที่ดีที่สุดผมแนะนำนะครับเป็นรถเดิมๆไม่ต้องแต่งเติมอะไรดีที่สุดแล้วนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะไม่ต้องเอาไปโมอะไรเพิ่มเติมแล้วปี 20 เนี่ยพี่ได้รถใหม่เอาไปใช้กันยาวๆนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ นี่โครงสร้างสวยมากนะฮะแล้วดูรอยคีบ robot นะครับผมจะแงะให้ดูนะนี่รอยคีบ robot อยู่ทั้งซ้ายและขวาอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยรอยคีบ robot จะเป็นรอยเว้นระยะห่างของสีประมาณนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับแต่เป็นรอยคีบจากโรงงานนะฮะที่หุ่นยนต์เขาคีบตัวสีเนี่ยไปจุ่มนะครับประมาณนี้เขาจะทิ้งรอยคีบนี้ไว้แผงประตูซีลยางเราดูให้หมดมีตรงไหนขาดชำรุดหรือว่าเสียหายเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับผมรถเนี่ยออกจากที่ทอโต้ไปต้องสภาพดีที่สุดถึงมือพี่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยพี่ต้องได้รถที่ดีที่สุดนะครับผมก็เป็นผู้ซื้อเหมือนกันเคยเป็นผู้ซื้อเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะมาขายผมก็จะเข้าใจดีว่านะฮะผู้บริโภคเนี่ยต้องการสิ่งใดมากที่สุดหลายคนหลายท่านกลัวนะครับว่ารถมือสองเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมนะฮะมีอะไรตามหลังมาหรือเปล่าแต่ที่ทอโต้นะครับไม่มีเรื่องนั้นแน่นอนนะฮะอันนี้ผมรับประกันหรือว่า warranty ให้ได้เลยนะครับพี่ๆซื้อกับผมสบายใจได้แน่นะฮะมี warranty หลังการขายให้นะครับผมไม่ได้แค่ซื้อรถกันแล้วจบกันนะฮะ พี่ขับไปอีกตลอด 10 ปี 20 ปี 30 ปีนะฮะผมก็ยังจะดูแลพี่อยู่นะครับผมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวรถนะครับพี่สอบถามผมได้เลยนะครับพี่ๆนะนี่สวยๆแบบนี้นะครับรอพี่อยู่แล้วนะฮะคันนี้ว่างด้วยนะครับมีคันเดียวด้วยนะครับที่เป็นยาริสปี 2020 แล้วเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่ก็รีบเลยโทรมาจับมาจองกับผม 064 นะครับ 064-843-6587 นะฮะผมฟิล์มทอโต้นะฮะยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวผมพามารับชมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคลิปแล้วนะฮะออปชั่นฟังก์ชันภายในการใช้งานจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟังนะฮะกระจกตัวรถนะครับเป็นกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะสามารถออโต้ได้ฝั่งคนขับนะครับล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะฮะแล้วก็ตัวปรับกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะแล้วเขาให้มาเป็นจอยสติ๊กนะฮะใช้งานได้ง่ายมากๆด้วยนะครับลำโพงนะฮะให้มาถึง4ดอกนะครับผมแน่นๆเลยนะฮะขออภัย6ดอกแน่นๆเลยนะฮะเพราะว่าด้านหน้า4ด้านหลังอีก2นะครับ6ดอกนี้โอ้โหบอกได้เลยว่ากระหึ่มแน่นอนเบาะนะครับรูปทรงสปอร์ตนะฮะเดินด้ายสีน้ำเงินมาแบบนี้เบาะสีดำดูแลรักษาง่ายแน่นอนพี่ๆนะครับเบาะเนี่ยปรับพับได้6ทิศทางนะฮะขออนุญาตเข้ามาในตัวรถนะครับแล้วก็ ขออนุญาตปิดประตูก่อน นะครับกุญแจนะครับผมนี่เขาใช้เป็นไขเสียบแบบนี้นะครับ ไขเสียบตรงนี้เลยนะฮะปิดกุญแจครั้งหนึ่งนะฮะรอประมาณสัก5วินาทีนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย เหยียบเบรกนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ นะฮะ คันนี้นะครับผมแบตค่อนข้างที่จะเสื่อมแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะคันนี้แบตเสื่อมสภาพนะฮะนี่สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับแบตเสื่อมแน่นอน นะฮะอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมนะฮะ มาถ่ายรีวิวให้อีกทีนะครับ ดูในเรื่องของเลขไมล์นะฮะ 86,000 โลนะครับกับน้ำมันเนี่ยผมเติมไปให้แล้วครึ่งถังนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็เรื่องของ สัญญาณนะครับเพิ่มช่องทางนะครับวางสายรับสายนะครับโทรเข้าโทรออกนะฮะมีครบหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังอย่างดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะการลื่นการถลายก็มีมาให้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่ม A off เองก็ตามเนี่ยก็มีมาให้นะครับ มีที่เก็บเหรียญนะฮะแล้วก็เปิดฝากระโปรงด้านล่างนะครับ ตัวหน้าจอนะฮะผมก็ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับนี่แบบนี้เลยหน้าจอสีทัชสกรีนวิทยุบลูทูธนะครับผมเชื่อมต่อได้ Smart Device Link เชื่อมต่อได้ USB เชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องถอยเองเนี่ยนะฮะก็มีมาให้เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะครับ เวลานะฮะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้อีกต่างหากนะครับแอร์ออโต้นะฮะเลขดิหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับ คันนี้นะฮะคอนโซลนะครับสีดำสวยมากนะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังมาอย่างสวยนะครับคันนี้แล้วก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดด้วยนะครับมีเกียร์ต่ำไว้ให้ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็เบรกมือนะครับเป็นแบบ manual นะฮะพี่ๆนะมี outlet charge ให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะที่วางแขนพักศอกเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ เก็บของเขาก็มีให้นะครับภายในจะเป็นสีโทนดำหมดเลยนะฮะแล้วก็เรื่อง ตัว Airbag นะครับคันนี้ Yaris เนี่ยมีให้ถึง7ใบถ้าพูดกันถึงเรื่องความปลอดภัยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่แพ้ใครนะฮะสำหรับ Yaris นะเป็น Eco Car ที่ให้ระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะแหละนะครับประมาณนี้นะฮะภายในสวยๆแบบนี้การลื่นกระถลายมีมาให้นะครับแล้วก็เบรกเนี่ยเป็น ABS หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ๆวางใจไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ อ่ะมานะครับวันนี้นะฮะพามาอยู่ในช่วงของนะครับห้องเครื่องและเมื่อกี้ผมไปจัมแบตมาเรียบร้อยนะครับผมห้องเครื่องคันนี้ก็ ปกติเลยแล้วก็มีการสปาขัดสีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผมห้องเครื่องเนี่ยใหม่มากนะฮะฝาโครงฝาเครื่องนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับพี่ๆนะหัวนงหัวน็อตไม่เคยถอดนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเสียงทำงานปกติเลยนะฮะแล้วก็ตัวพัดลมเองต่างๆนะฮะยังทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมเปิดแอร์ไว้เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดแอร์นะฮะเดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ดูว่าพัดลมมันทำงานปกติเนาะนะครับ อ่ะมานะฮะ ก็ภายในนะครับหรือว่าหน้าด้านหน้าโซนด้านหน้าห้องเครื่องตรงนี้นะฮะ มีการสปามาให้เรียบร้อยแล้วอะไหล่สิ้นเปลืองอะไรต่างๆนะครับผมทดสอบดูให้เรียบร้อยหรือว่าในส่วนของแบตเองเนี่ยนะฮะปี65เดี๋ยวต้องมีการต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับออกรถที่ผมบอกได้เลยว่า ขับหล่ออย่างเดียวนะครับอันนี้สภาพ ชงนะฮะหลังชงนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก่อนปล่อยเนี่ยจะมี เช็คสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะครับตัวโครงสร้างตัวรถนะฮะสปอตเม็ดอาร์คหรือว่าตัวน็อตต่างๆนะครับพวกนี้ต้องตรงสวยนะฮะคานด้านหน้าปีกนกซ้ายขวานะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะพี่ๆนะสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาใช้เป็นของไทยโคยโตะด้วยนะครับประมาณนี้เลยหัวนงหัวน็อตยางรองแท่นเครื่องนะครับผมดูได้เลยพี่ๆนะฮะไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับสีเดิมทั้งคันนะฮะแล้วฝากระโปรงพี่ๆดูนะครับไม่มีรอยถอดนะฮะ ฝาโปรงนะฮะสวยมากนะครับปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ รูระบายอากาศนะฮะแผ่นกันความร้อนนะฮะนี่สวยๆแบบนี้เรียงเป็นเม็ดแบบนี้สติ๊กเกอร์ก็ควรระวังนะครับมีให้ครบเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะเป็นปี 20 นะครับมีคันเดียวนะตอนนี้ที่ทออโต้นะครับผมมีคันเดียวเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับสวยมากผมคัดมาให้แล้วอย่างดีสำหรับคันนี้ใครที่สนใจอยู่พี่ๆท่านไหนสนใจรถ Eco Car 5 ประตูอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอน 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,600 นะครับผมใครที่ชื่นชอบสนใจอยู่นะครับติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างได้เลย064นะครับ843 6587 วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ